สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสายตรวจภาษาค่ะ วันนี้มีข่าวดีมาบอกค่ะ ทางสถาบันของเรานะคะ ได้รับคูปองตัดผมในราคาพิเศษค่ะ แต่ประเด็นของข่าวดีเนี่ยนะคะ ยังไม่สำคัญเท่ากับทางเจ้าของร้านเขาแจ้งมาว่า ในคูปองใบนี้เนี่ยอาจจะมีคำที่สะกดผิดอยู่ เขาต้องการจะตรวจสอบและแก้ไขให้ถูกต้องซะก่อน หากต้องการแก้ไขทางสถาบันของเรายินดีให้คำแนะนำค่ะ
ทีมสายตรวจภาษาลงพื้นที่ไปที่ร้านแฮร์เวลที่ห้างแหลมทองจังหวัดระยองครับ พบแล้วครับ คุณวาเจ้าของร้านผู้ใจดี แล้วคำที่พี่สงสัยว่าอาจจะเขียนผิดคือคำว่าอะไรครับ
ทางร้านนะคะได้ทำโบรชัวร์แล้วก็สติกเกอร์ติดที่หน้าร้านทำไปทำมาแล้วรู้สึกว่ามันสงสัยอะค่ะว่าคำว่าศีรษะเนี่ย เขียนถูกหรือเปล่า อยากให้ทางรายการค่ะช่วยแนะนำให้ว่าเราเขียนถูกต้องไหม
คำนี้เราใช้กันบ่อยๆ ค่ะ แต่ใครจะเขียนได้ถูกต้องกันบ้าง
หนูว่าเขียนแบบนี้ค่ะ
นี่ค่ะคำว่าศีรษะ พี่เรียนคัดไทยแล้วก็โดนเขียนคำว่าศีรษะ100คำค่ะจำขึ้นใจ
ตั้งแต่เรียนมาก็เป็นคำนี้นะคะ
ศอศาลา รอเรือสระอีสบฤษีสระอะ confirm ครับ
ศีรษะค่ะ
คำว่าศีรษะที่ถูกต้องต้องสะกดด้วยสอศาลาสระอี รอเรือสฤษีสระอะ จำดีๆนะคะ ที่ถูกต้องสระอี จะต้องอยู่ที่สอศาลา ไม่ใช่ที่รอเรือค่ะ
เพื่อเป็นการขอบคุณคุณวาที่ใส่ใจการใช้ภาษา รายการของเรายินดีแก้ไขป้ายหน้าร้านให้กับร้านแฮร์เวลใหม่ ขอให้ลูกค้าเยอะๆนะครับ
หากต้องการทราบข้อมูลการใช้ภาษาไทยที่ถูกต้อง ขอให้แจ้งมาที่เรา สถาบันสายตรวจภาษา พร้อมลงพื้นที่ตรวจสอบและให้คำแนะนำแล้วพบกันใหม่ในรายการสายตรวจภาษาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ